เตือนภัยกันรายวัน วัยรุ่นตีเนียนใช้เงินสกุลจ๊าดหยอดตู้เติมเงิน ได้มูลค่าเท่ากับเงินบาทไทย วงจรปิดเห็นภาพชัดเจน เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ
กรุณาเลือกบริการค่ะ ศูนย์เก้าสองห้าเจ็ดสามห้าห้าสามเจ็ด ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ กรุณาเลือกบริการค่ะ
กล้องวงจรปิดค่ะ จับภาพนาทีที่ชายอายุช่วงวัยรุ่นคนหนึ่ง สวมกางเกงขายาว เสื้อคลุมแขนยาว มีผ้าโพกหัว ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านขายเวชภัณฑ์เวลาตีสามยี่สิบนาทีของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็มีตู้เติมเงินบริการประชาชนในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นตู้ของคุณพี่สรายุทธเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ โดยชายในคลิปค่ะก็ทำการหยอดแบงค์เติมเงินเข้าโทรศัพท์หมายเลขหนึ่งหลายต่อหลายครั้ง จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปค่ะ โดยปกติแล้วเจ้าของร้านจะเปิดตู้เพื่อนับเงินทุกวัน พอเปิดตู้มาจึงพบว่ามีแบงค์แปลกปลอมอยู่ใบหนึ่ง เอาไปตรวจสอบดูดีๆก็พบว่าเป็นเงินของประเทศเมียนมาที่มีมูลค่า ห้าร้อย จ๊าด หรือถ้าแปลงเป็นเงินบาทไทยเนี่ยก็ประมาณ แปด บาท ตามค่าเงินของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะพอเห็นอย่างนั้นทางคุณพี่สรายุทธเลยตรวจสอบจากตู้เติมเงินทันที เพราะมันจะมีบันทึกการทำธุรกรรม ซึ่งระบบเนี่ยก็ได้รายงานว่ามีเงินฝากเข้าตู้จำนวนเงิน ห้าร้อย บาท ซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่ชายคนนี้เอาเงินจ๊าดมาหยอดตู้ จากนั้นก็ได้โอนเงินเข้าไปยังเบอร์มือถือหมายเลขนี้ โอนกว่าหลายครั้งทำเรื่อยๆเป็นจำนวนเงินรวม ห้าร้อย บาทหลักฐานเนี่ยมันก็ชัดขนาดนี้ เลยนำไปมอบให้เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรวิเชียรบุรี เพื่อนำตัวชายคนนี้มาดำเนินคดี เพราะเกรงว่าจะเอาเงินจ๊าดไปหยอดตู้ที่อื่นก็เป็นได้ค่ะ และด้วยความที่นอกจากหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันชัดขนาดนี้ แถมยังรู้เบอร์มือถือเลยทำให้ตามตัวได้ไม่ยากค่ะ ล่าสุดเจ้าของตู้เนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ได้รับเงินคืน และดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะมันก็มีข่าวมิจฉาชีพใช้แบงก์กาโมหรือว่าแบงก์ปลอมลายการ์ตูนมาหยอดตู้เติมเงิน แล้วก็ดันเติมได้ซะด้วยทำให้บรรดาผู้ประกอบการเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังกันมากขึ้น ต่างเรียกร้องให้บริษัทผู้ผลิตตู้เร่งทำการแก้ไขในเรื่องแบงก์จริงแบงก์ปลอม ไม่งั้นพี่มิจฉาชีพก็จะฉวยโอกาสนี้ก่อเหตุและทำให้ระบาดไปเรื่อยๆค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook อินสตาแกรม YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ